สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอค่ะพี่ๆค่ะ เป็นงานสามตะกอทอตีเกลียว2เส้นค่ะพี่ๆค่ะ เป็นงานลายโบราณค่ะ เรามาชมกันเป็นผืนแรกนะคะพี่ๆค่ะ ผืนนี้ค่ะ เป็นลายลูกออสค่ะ ท้องผ้าสีดำสนิททอตีเกลียว2เส้นค่ะพี่ๆค่ะ เรามาชมกันใกล้ๆนี่ค่ะ ลายลูกออสลายเล็กๆ แล้วก็เป็นงานทอตีเกลียว2เส้นค่ะพี่ๆค่ะ สวยงามมากงานทอมือจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะไหมแท้100%งานผ้าหนาทอแน่นมากๆค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด1แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,500 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่2นะคะ เรายังอยู่ในงานสามตะกอลายโบราณ ทอตีเกลียว2เส้นค่ะพี่ๆคะผืนนี้ค่ะจะเป็นสีกรมค่ะพี่ๆคะตัวท้องผ้าลายตรงกลางจะเป็นลายโบราณลายผีเสื้อค่ะ เรามาชมกันใกล้ๆนะคะพี่ๆคะผืนนี้ผีเสื้อเป็นออกเป็นโทนแดงค่ะ แดงเหลืองตัดกันสวยงามมากค่ะ งานตีเกลียว2เส้นค่ะพี่ๆคะงานผ้าหนาทอแน่นมากๆค่ะพี่ๆคะขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด2แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,500 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่3ค่ะ เรายังอยู่ในงานสามตะกอทอตีเกลียว2เส้น งานลายโบราณค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ค่ะ ลายกลาสนัยค่ะ หรือว่าลายร่างแหค่ะพี่ๆค่ะโทนผ้าจะเป็นออกสีเทาสวยงามมากสวยคลาสสิกมากๆค่ะ มีเชิงด้านล่างให้พี่ๆนะคะ เรามาชมกันใกล้ๆค่ะพี่ๆค่ะนี่เลย กลาสนัยหรือร่างเหค่ะ ในตัวท้องผ้าก็จะมีเป็นจุดสีแดงสีเหลืองค่ะพี่ๆค่ะ มัดลายได้เด่นคมชัดมากงานโบราณ1คูณ2เมตรค่ะพี่ๆค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด3แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,500 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่4นะคะ เรายังอยู่ในงานสามตะกอลายโบราณทอตีเกลียว2เส้นค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ท้องผ้าจะออกเป็นสีน้ำทะเลค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลายกันแยงนะคะพี่ๆค่ะเชิงด้านล่างเรามาชมกันใกล้ๆค่ะพี่ๆค่ะงานทอตีเกลียว2เส้นค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะพี่ๆค่ะงานผ้าหนาทอแน่นตระกูลโบราณมีแต่ลายสวยๆค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1คูณ2เมตรอบน้ำยาเคลือบเงาให้เรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด4แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 2,500 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่ 5 ผืนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานสามตะกอทอตีเกลียว2เส้นงานลายโบราณค่ะพี่ๆค่ะทอตีเกลียว2เส้นผืนนี้จะเป็นท้องผ้าออกสีฟ้าเข้มๆค่ะพี่ๆค่ะลายคนแกะหรือเป็นลายลูกกาค่ะพี่ๆค่ะเป็นเชิงด้านล่างค่ะเรามาชมกันใกล้ๆค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้สวยงามมากสวยงามไม่แพ้ผืนไหนกันค่ะพี่ค่ะทอตีเกลียว2เส้นค่ะพี่ๆขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะอมน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกด 5 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 2,500 บาทจัดส่งฟรีค่ะหรือพี่ๆท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ